สวัสดีค่ะ วันนี้มาพบกับน้องฟอร์ดอีกแล้วนะคะ วันนี้จะพาทุกคนมาดู ฟอร์ด Ranger รุ่น Wildtrak นะคะ ตัวนี้ราคาอยู่ที่ หนึ่งล้านห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ ตัวนี้จะเป็นตัว Roller นะคะ ตัวนี้เป็นฝาปิดกระบะท้ายเป็นแบบอัตโนมัตินะคะ ตัวนี้เป็นไฟฟ้านะคะ ถ้าเป็นตัวธรรมดานะคะ ถ้าไม่มีฝาปิดกระบะท้ายนะคะ ตรงนี้จะอยู่ที่ หนึ่งล้าน สอง สองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะอ่ะเรามาดูกันเลยนะคะว่าน้องแต่งอะไรไปให้กับลูกค้าบ้างนะคะ เริ่มจากด้านหน้ากันเลยนะคะ ด้านหน้านะคะอย่างแรกเลยนะคะ ได้เปลี่ยนกระจังหน้าไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นกระจังหน้า เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ ตัวนี้นะคะ ตัวอักษร อ่า F O R D นะคะ เป็นตัวอักษรตัวใหญ่ตัดด้วยสีแดงนะคะ แล้วก็จะอ่ามีไฟตัว C มาพร้อมด้วยนะคะ ส่วนไฟด้านหน้านะคะ ตัวนี้จะเป็นไฟมาจากโรงงานเลยนะคะ ของเราก็ทำการครอบ ไฟหน้าไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ส่วนคิ้วซุ้มล้อตัวนี้ก็จะมาพร้อมกับชุด เอฟ หนึ่งร้อยห้าสิบ นะคะ มาเป็นชุดเดียวกันนะคะ แล้วก็ ส่วนแม็กกับยางตัวนี้นะคะอ่าได้ทำการเปลี่ยนไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นแม็กขอบ สิบแปด นะคะ เปลี่ยนยางให้กับลูกค้าด้วยนะคะ เอามาดูด้านข้างกันเลยนะคะ ส่วนด้านข้างนะคะ ก็ใส่เป็นเบ้ารองมือจับไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ ตัวนี้กันรอยเล็บขีดข่วนสีตัวรถนะคะ ส่วนคิ้วกันสาดตัวนี้อ่าเราได้ทำการติดเพิ่มไปให้กับลูกค้าด้วยนะคะ มาพร้อมกับราวหลังคาด้านบนเลยนะคะ ตัวนี้มาจากโรงงานเลยนะคะ ส่วนข้อฝาถังน้ำมันอ่าเราข้อฝาถังน้ำมันให้กับลูกค้านะคะ เป็นสีดำด้านนะคะ ส่วนตัวนี้นะคะคือโรบานะคะมามาจากมาพร้อมจากโรงงานเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อันนี้นะคะที่บอกว่าเป็นฝาปิด ไฟฟ้าอัตโนมัตินะคะอ่าเรามาดูกันเลยนะคะว่าปิดเปิดกันยังไงนะคะ อ่าอย่างนี้เลยนะคะ นี่ปิดเปิดเราเราสั่งด้วยกุญแจรีโมทตัวนี้นะคะกุญแจเดียวกันกับปิดเปิดรถสตาร์ทรถนะคะ อ่าเราก็จะปิดกลับนะคะ ค่ะส่วนด้านหลังนะคะ ด้านหลังเป็นข้อใส่ข้อไฟท้ายไปให้กับลูกค้านะคะ ตัวนี้นะคะเป็นข้อไฟท้ายสีดำด้านนะคะส่วนกันชนตัวนี้นะคะมาจากโรงงานเลยนะคะ มาพร้อมกับเซ็นเซอร์ถอยหลังสี่จุดด้วยกันนะคะ แล้วก็จะมาตัวนี้รุ่น Wildtrak ใช่ไหมคะ ตัวนี้ก็จะมีกล้องด้วยนะคะ ตัวนี้กล้องเวลาถอยจอดนะคะ แล้วก็ส่วนเบ้ารองมือจับ ตัวนี้เราก็ติดเพิ่มไปให้กับลูกค้านะคะ เป็นเบ้ารองมือจับกระบะท้ายปลายดาบนะคะ อ่าเดี๋ยวเพิ่มเติมตัวนี้นะคะ แต่ก่อนตัวนี้จะเป็นสีน้ำเงิน ตัวนี้ถ้าเป็นรุ่นใหม่จะเป็นตัวสีดำนะคะ โลโก้ฟอร์ดตรงนี้นะคะ อ่าเราไปชมภายในกันเลยนะคะ นี่นะคะภายในของเรานะคะ ส่วน Wildtrak ตัวนี้นะคะ เป็นพวงมาลัยไฟฟ้านะคะ ค่ะสะดวกสบายในการขับขี่นะคะ ถ้าเราขับด้วยความเร็วสูงพวงมาลัยตัวนี้ก็จะหน่วงหนักแน่นยึดเกาะถนนนะคะ ถ้าเวลาเราขับด้วยความเร็วต่ำพวงมาลัยตัวนี้ก็จะเบาสบายขับสะดวกสบายมากๆเลยนะคะ ค่ะส่วนด้านในนะคะก็จะมาพร้อมกับจอทัชสกรีน แปด นิ้วนะคะ สามารถเชื่อมต่อ Apple CarPlay Android Auto ได้นะคะ เปิดแมปในรุ่นนี้ได้เลยนะคะ เวลาเดินทางก็ให้ความสะดวกสบายแก่ลูกค้ามากๆเลยนะคะ แล้วก็กระจกส่องส่องหลังนะคะ ตัวนี้เป็นตัดแสงโดยอัตโนมัตินะคะ แล้วก็มาพร้อมกับที่ปิดเปิดที่ปัดน้ำฝนอัตโนมัตินะคะ ไฟไฟหน้าก็ปิดเปิดอัตโนมัตินะคะ ส่วนด้านในของเรานะคะ ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะคะ แล้วก็จะมาพร้อมด้วยเบาะหนังอ่าทั้งหมดเลยนะคะ ชุดภายในของเราในห้องโดยสารนะคะอ่าเรามาดูด้านหลังกันเลยนะคะ นี่นะคะด้านหลัง ห้องโดยสารด้านหลังรุ่น Wildtrak นะคะ ก็จะมาพร้อมกับช่องอ่าต่อไฟนะคะ ตัวนี้อ่าตัวนี้เชื่อมต่อปลั๊กอ่าจุดบุหรี่นะคะ ตัวนี้ สิบสอง โวลต์นะคะ อันนี้ก็จะมาพร้อมกับที่เสียบปลั๊กไฟเลยนะคะ สามตาเราเสียบได้นะคะ ค่ะ ถ้าลูกค้าคนไหนนะคะ สนใจอยากได้รถ Wildtrak รุ่นแบบนี้ที่มีฝาปิดกระบะท้ายโดยอัตโนมัตินะคะ สามารถติดต่อน้องฟอร์ดมาได้นะคะสำหรับคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe นะคะ อ่า ถ้าคลิปหน้าเดี๋ยวมีอะไรเพิ่มเติมเดี๋ยวมาทำให้ดูอีกทีหนึ่งนะคะ เดี๋ยวทิ้งเบอร์ติดต่อไลน์ดีไว้ด้านล่างเลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ